สวัสดีครับผมนายศาสวัสดิ์สังสุขนะครับหรือว่าชีฟนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้บริหารโรงหล่อคุณไทยจ่าทวีครับ การเริ่มทำโรงหล่อใช่ไหมครับก็เริ่มจาก คุณตาร้อยตรีทวีอุระเอกหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามของลุงจ่าทวีนะครับก็ท่านก็เป็นลูกของช่างศิลป์นะครับทำให้ตอนเด็กท่านก็ได้ฝึกปั้นฝึกวาดฝึกเขียนอาจจะมีใจรักทางด้านนี้ครับ ครับแล้วก็สมัยนั้นบ้านของท่านจะอยู่ใกล้กับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดใหญ่ที่อยู่หลวงพ่อเสียนาครับ ท่านก็จะอุ้มลูกไปโชว์ไปกราบไหว้ทุกวันโซฟรีทีเนี้ยพอเกิดจากความศรัทธาครับท่านก็ลองฝึกปั้นฝึกอะไรนะครับทำให้การที่เอาไปชมท่านเอาชมองค์หลวงพ่อองค์จริงทุกวันเนี่ย ภาพพุทธเจ้าทั้งหมดอ่ะท่านจำในหัวได้เลยสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรท่านปั้นจากการจินตนาการเลยนะครับแล้วก็ให้ เซียนพระมาลองดูผ่านไหมสวยไหม เซียนพระบอกสวยสวยท่านก็เหมือนเซลเล่นแต่ว่าถ้าสวยก็จ้างงานมาสิอะไรแล้วก็ทำให้หลังจากนั้นน่ะก็ผลงานของคุณตาครับค่อยๆเรื่องลือในการเอามาพิจารณาจำลองสวยงดงามครับหลังจากนั้นท่านก็ได้ลาออกจากราชการนะครับมาเปิดโรงหล่อพระพุทธไทยทางตรงนี้ปีพ.ศ. 2510 ครับก็จะนำมาชาวบ้านที่อยู่แถวบ้านนะครับแถว หมู่บ้านตาปะขาว นำมาฝึกงานทั้งหมดไว้เป็นช่างปั้นหล่อ ปั้นถึงที่พื้นตกแต่งช่างหล่อช่างโป๊ช่างปิดทองทั้งหมดนะครับ สมัยนั้นก็ประมาณ200กว่าคนได้ แล้วก็ผลงานที่ว่าทำให้ท่านมีชื่อเสียงเนาะ masterpiece เลยก็คือพระพุทธชินราชจำลองอยู่ที่วัดพุทธบูชาหรือว่าบางมดนะครับ
ค่ะ
ถึงขนาดว่ามีบางท่าน ว่ากันว่าถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาบูชาองค์จริงที่พิษณุโลกก็สามารถที่จะไปบูชาสักการะที่นั่นได้เพราะว่างดงามไม่แพ้กัน องค์ใหญ่สุดอะจริงๆแล้วจะเป็นองค์ที่อยู่ที่วัดพุทธบูชาบางมดนะครับ
ค่ะ
จะมีขนาดเกือบจะเท่าองค์จริงแต่ว่าจะน้อยกว่าหนึ่งนิ้ว
ค่ะ
เอาว่าท่านน่ะตั้งใจว่าจะไม่ในการเท่าใหญ่เทียบเท่าหรือใหญ่กว่านั้นก็จะถือว่าเป็นการลบหลู่ฐานแล้ว
สาย
ทางโรงหล่อนะครับจะเปิดทำการตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น เปิดทำการ โซนโรงหล่อเนี่ยเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับส่วนโชว์รูมร้านค้าจะเปิดทุกวันครับสามารถติดตามได้ที่เพจพระพุทธชินราชบ้านจ่าทวีพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณครับ